สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูพีสอนคณิตศาสตร์นะครับ ในเรื่องของเศษส่วนนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สามแล้วนั่นเองนะครับ เย่ อ่ะ คราวนี้เป็นตอนที่สามเนี่ย ครูจะมานำเสนอเรื่องการบวกลบเศษส่วนนั่นเองนะครับ ตามข้างบนนี้เลยนะครับ คราวนี้นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมครับว่าการบวกลบเศษส่วนเป็นอย่างไรนะครับผม ทำอย่างไรในกรณีที่ส่วนเท่ากัน หรือในกรณีที่ส่วนไม่เท่ากันนักเรียนทำอย่างไรนะครับ คราวนี้ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับ ครูจะมาไขข้อข้องใจในเรื่องนี้กันนะครับ ในในตอนที่สามนี้นะครับ โอเค พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยเลยครับ สไลด์นี้ครูได้แบ่งการบวกลบเศษส่วนเนี่ยออกเป็นสองกรณีด้วยกัน กรณีแรกสีเหลืองนะครับ เห็นไหม ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามักไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับ ส่วนกรณีที่สองคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย พบเจอบ่อยมากนะครับ และเห็นสีแดงไหม นะครับ สีแดงเขาบอกว่าอะไรครับ การตอบพวกบวกลบคูณหารทศนิยมเนี่ยนะครับ โทษทีลูก การบวกลบคูณหารเศษส่วนเนี่ย มักนิยมตอบในรูปอย่างง่าย รูปอย่างง่ายก็คือ เศษส่วนอย่างต่ำนั่นเอง ใครยังพอจำคำว่าเศษส่วนอย่างต่ำได้บ้างครับ ถ้าใครยังจำไม่ได้ให้นักเรียนย้อนกลับ ไปดูคลิปทบทวนเศษส่วนของครูนะครับ ประมาณ สองสาม คลิปที่แล้วนะ ครูได้ทบทวนเรื่องเศษส่วนไว้หมดแล้วรูปแบบของเศษส่วนนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนออกเป็นสองกรณีด้วยกัน บวกกับลบเนี่ยทำเหมือนกันนะครับ ทำคล้ายกันมากนะครับ เลยยังจับอยู่ในเรื่องของเรื่องเดียวกันนะครับ อ่ะ คราวนี้ในกรณีแรกที่ตัวส่วนเท่ากัน มักจะไม่มีปัญหาแน่นอน ครูเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันทำอย่างไรครับ ตัวอย่างสมมติคนลืมแล้วนะครับ ถ้าตัวส่วนเท่ากันเอาพูดง่ายๆเลยก็คือว่าทำไมครับ เราก็บวกลบปกติ ซึ่งบวกลบเราบวกลบตัวไหนลูก บวกลบตัว เศษนะครับผม ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็แค่บวกลบตัวเศษ ถ้าเขาโจทย์เขาบวก หนูก็บวก ถ้าโจทย์เป็นลบ หนูก็ลบ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับ เศษหนึ่งส่วนห้าบวกกับเศษสามส่วนห้านักเรียน สังเกตไหมครับว่าส่วนเท่ากัน ส่วนเท่ากันผู้ผู้เขียนรวมหมดเลยครับ ส่วนห้าใหญ่ๆไปตัวเดียวได้นะครับ ส่วนเท่ากันแล้วทำไงต่อครับครู ก็เลยเอามาอะไรครับ อันดับแรกคือ นำ ตัวเศษมา บวกกันได้เลย เพราะโจทย์มันบวกเนาะ ก็เอาหนึ่งบวกสามเลยครับหนึ่งบวกสามได้เลยนักเรียน สี่ นะครับหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่จบนะครับตอบสี่ส่วนห้า ถ้าโจทย์เป็นลบทำอย่างไรถ้าส่วนเท่ากันโจทย์เป็นลบก็เอาตัวเศษหรือตัวข้างบนเนี่ยมาลบกันปกติลบเลขธรรมดาง่ายๆ ส่วนทำไมครับส่วนคงเดิมแค่นั้นเองถ้าส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมครับโอเคกรณีนี้ง่ายมาก นะครับแต่กรณีที่หลายคนยังทำไม่ได้หรือทำผิดกันนั่นเองก็คือว่าที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับตัวส่วนไม่เท่ากันเราจะนำความรู้เรื่องของคอรนอมาใช้หรืออย่างคอรนอคูณร่วมน้อยนะครับ จำได้ไหมถ้าจำไม่ได้เหมือนเดิมย้อนกลับไปดูเรื่องคอรนอของครูนะครับทบทวนให้นะคือคอรนอคูณร่วมน้อยใช่ไหม มันโลภน้อยนะครับไม่จำเป็นต้องหารให้ครบทุกตัวถูกต้องไหม ใช่ไหมครับ คอรนอไม่จำเป็นต้องหารครบทุกตัวลักษณะการตอบคือตอบเป็นตัว L ใช่ไหมครับตอบเป็นตัว L คอรนอนะครับโอเค อ่ะคราวนี้มาอธิบายให้ฟัง อธิบายจากตัวหนังสือก่อนเขาบอกว่า นะครับต้องทำตัวส่วนของเศษทุกจำนวนให้เท่ากันก่อน นะครับโดยนำตัวส่วนทุกตัวมาหาคอรนอ เห็นไหมครับหาคอรนอแล้วทำ แล้วทำอะไรครับทำเศษส่วนทุกจำนวนเนี่ยให้มีตัวส่วนเท่ากับคอรนอ แล้วจึงนำเศษส่วนมาบวกลบกันปกติ นี่คือข้อความแต่ครูจะสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันนักเรียนนะครับสรุปเลยก็คือว่าถ้าส่วนมันไม่เท่ากันน่ะนักเรียนก็ทำส่วนให้มันเท่ากันสิโดยการหาคอรนอของตัวส่วนนั่นแหละนะครับพอได้คอรนอของตัวส่วนนั้นแล้วนะครับเราก็ต้องมีหน้าที่ทำตัวส่วนที่โจทย์ให้เนี่ยให้เท่ากับคอรนอที่เราหาได้ เสร็จแล้วพอมันทำได้เสร็จแล้วเนี่ยทำให้เท่ากับคอรนอที่ที่เราหาได้เนี่ย ส่วนมันจะเท่ากันโดยอัตโนมัติพอส่วนมันเท่ากันโดยอัตโนมัติเนี่ยเราก็บวกลบเศษส่วนปกติอันนี้คือที่ครูอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าครูพูดยังไม่เข้าใจเรามาดูตัวอย่างกันนักเรียนจะกระจ่างเองนะครับตัวอย่างนี้ เศษห้าส่วนแปดนักเรียนบวกกับเศษหนึ่งส่วนหก ข้อสังเกตนะครับดูครับแปดกับหกมันเท่ากันไหมครับนักเรียน ไม่เท่ากันเพราะนั้นจะบวกลบได้เลยไหมครับไม่ได้นะครับในกรณีคือเป็นบวกก็คือไม่ได้บวกไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวส่วนทำไมครับนักเรียนไม่เท่ากัน เรามีหน้าที่ทำอะไรครับเรามีหน้าที่ทำให้ส่วนเท่ากันนะครับทำอย่างไรครับก็คือหาคอรนอของตัวส่วนใช่ไหมลูกนี่ไงหาคอรนอนำแปด นำหกและแปดหรือแปดและหกก็ได้แล้วแต่ครับมาหาคอรนอ ซึ่งปรากฏว่าหาคอรนอได้แล้วคือยี่สิบสี่ ครูขออนุญาตไม่หาคอรนอให้ดูนะนักเรียนนะเพื่อความกระชับของคลิปนะครับสมมุติหาออกมาได้แล้วปุ๊บคือยี่สิบสี่นักเรียน ยี่สิบสี่เราทำไงกับยี่สิบสี่ดีเรามีหน้าที่ทำให้ส่วนก็คือแปดเนี่ยกับหกเนี่ยกลายเป็นยี่สิบสี่นั่นเองครับง่ายไหมเราหาคอรนอของตัวนี้ปุ๊บ ได้เท่าไหร่สมมุติได้ยี่สิบสี่ หมายความว่าเราต้องทำแปดให้กลายเป็นยี่สิบสี่ทำหกให้กลายเป็นยี่สิบสี่โดยวิธีการคูณ โอเคไหมครับโดยวิธีการคูณเข้าไปนะครับพอคูณเข้าไปเราต้องคูณทั้งเศษและส่วนถูกต้องไหมเริ่ม รื้อฟื้นยังเริ่มรื้อฟื้นไหมลูกอ่ะคราวนี้ตัวอย่างครับ จากห้าเศษห้าส่วนแปดบวกกับเศษหนึ่งส่วนหกปรากฏว่าเท่ากับ ห้าส่วนแปด นะครับตัวเดิมเขาบอกว่าจากแปดทำให้กลายเป็นยี่สิบสี่ใช่ไหมลูกแปดคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ครับท่องสูตรคูณแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ใช่ไหมครับเพราะนั้นการคูณเข้าไปต้องคูณทั้งเศษและส่วนถูกต้องไหมครับก็คูณสามทั้งเศษและส่วนปุ๊บเลยจบ พักไว้ก่อน ต่อมาบวกก็คือเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับเจ้าโจทย์เป็นบวกแล้วก็บวกวงเล็บเปิดเศษหนึ่งส่วนหก หกใช่ไหมครับจากหกตัวนี้ใช่ไหมลูกจากหกเนี้ยต้องมากลายเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่ หกคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ครับนักเรียน หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับเราก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนเห็นไหมแล้วก็วงเล็บปิดซะเสร็จแล้วเราก็ทำในวงเล็บใช่ไหมครับแล้วมาทำในวงเล็บลูก ห้าคูณสามกลายเป็นสิบห้า โอเคไหมครับแปดคูณสามกลายเป็นยี่สิบสี่อ่ะต่อไปก็ใส่หมายบวกต่อมา ทำในวงเล็บต่อ หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ ปรากฏว่าอะไรครับนักเรียนสังเกตไหมครับ ปรากฏว่าอะไรครับตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมครับถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วไงต่อเลยง่ายเลยใช่ไหมครับแล้วก็บวกลบตัว เศษให้เรียบร้อยใช่ไหมครับเรียนก็คือสิบห้าบวกสี่ได้เท่าไหร่ครับนักเรียนติ๊กตอกติ๊กตอกได้สิบเก้าเราก็เขียนเลยครับสิบเก้าพอส่วนเท่ากันแล้วทำไมครับเราก็เขียนส่วนตัวเดิมเข้าไป เป็นอันเสร็จครับนักเรียน ถามว่ายากไหมว่าไม่ยากนะ จะยากตรงที่เราลืมเรื่องคอรนอนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้ ครูจะลองทำให้นักเรียนดู นะครับให้นักเรียนลองตอบ กับครูพร้อมกับที่ครูทำด้วยดูซินักเรียนจะทำได้ไหมหรือลืมไปแล้วนะครับอ่ะคราวนี้มีด้วยกันอยู่หกข้อครูจะทำประมาณสามข้อให้นักเรียนกันเพื่อให้คลิปไม่ยาวนะครับโจทย์อันนี้นำมาจากหนังสือของนักเรียนเองนั่นคือหนังสือหนังสือสทสสวทนะครับหนังสือ คณิตศาสตร์ ป.6 นั่นเองนะครับโอเคเรามาดูกันข้อแรก เขาบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสามบวกกับเศษสองส่วนห้านะครับอ่ะวิธีทำเลย นะครับวิธีทำ วิธีทำนะครับโอเคตีสองเส้นให้เรียบร้อยนะครับเขียนโจทย์เลยครับเศษหนึ่งส่วนสามบวกกับเศษสองส่วนห้าครับ สังเกตได้อะไรครับนักเรียนสังเกตว่าอะไรสังเกตว่าตัวส่วนทำไมลูกไม่เท่ากัน ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันหาได้ก่อนหาได้ก่อนเร็ว ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันหาคอรนอก่อนอันดับแรกนะครับโอเคหาคอรนอของตัวไหนครับ หาคอรนอของตัวส่วนใช่ไหมก็คือสามกับห้า ปรากฏคือเท่าไหร่ลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดสิ ลองคิดสิครับได้สิบห้านะครูขออนุญาตคิดให้เลยแล้วกันนะอ่ะคำนี้ได้สิบห้าปุ๊บสิบห้าทำไงกับสิบห้าดีสิบห้านี่หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าหนูต้องทำตัวส่วนให้กลายเป็นสิบห้าให้ได้นะครับก็คือจากโจทย์ครับ เศษหนึ่งส่วนสามบวกกับเศษสองส่วนห้าเท่ากับวงเล็บเปิด วงเล็บเปิดสองตัวเครื่องหมายบวกวงเล็บเปิดวงเล็บเปิดโอเคไหมเปิดไว้เลยเขียนโจทย์เราว่าเลยเศษหนึ่งส่วนสามฝั่งนี้ เศษสองส่วนห้าฝั่งนี้อ่ะเสร็จแล้ว เรามีหน้าที่อะไรลูกนักเรียนคูณไงคูณเข้าไปเลย เครื่องหมายคูณเลยครับคูณทั้งเศษและส่วน อ่ะคราวนี้มาดูตัวแรกก่อนนะครับนักเรียนสาม ใช่ไหมครับตัวแรกคือสาม สามคูณอะไรให้กลายเป็นสิบห้าลูกสามคูณอะไรให้กลายเป็นสิบห้าครับ จากสามตัวนี้เราทำต้องทำให้กลายเป็นสิบห้าให้ได้สามคูณอะไรเป็นสิบห้าครับ สามคูณห้าเป็นสิบห้านะลูกก็เป็นสามคูณห้าทั้งเศษและส่วนโอเคไหมอ่ะ ใส่ส่วนให้มันหน่อย คราวนี้ถัดมาอีกตัวครับห้าใช่ไหมลูกส่วนห้าส่วนห้าทำอะไรทำอย่างไรครับคูณอะไรได้กลายเป็นสิบห้าลูกส่วนห้า คูณสามนะครับโอเค ถ้าคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับนักเรียนอ่ะ คราวนี้จบแล้วเรามีหน้าที่คูณให้ถูกต้องพอนะครับอ่ะวงเล็บแรกครับนักเรียนหนึ่งคูณห้าได้ห้า นะครับส่วนด้วยสามคูณห้าแน่นอนกลายเป็นสิบห้าอ่ะโอเควงเล็บแรกเสร็จเรียบร้อยนำเครื่องหมายบวกมา ลงมานะครับวงเล็บที่สองครับสองคูณสามกลายเป็นหก ห้าคูณสามกลายเป็นสิบห้าปรากฏว่าสังเกตไหมนักเรียนปรากฏว่าอะไรครับนักเรียน ส่วนทำไมครับส่วนเท่ากันแล้วก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลยเนาะก็กลายเป็นอะไรครับ เป็นห้าบวกหกส่วนทั้งหมดสิบห้าเท่ากับห้าบวกหกกลายเป็น ห้าบวกหกกลายเป็นสิบเอ็ดส่วน สิบห้าเรียบร้อยครับตอบ สิบเศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้าเรียบร้อยครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังลูก เป็นแล้วนะครับเพราะไม่มีอะไรหารสิบเอ็ดกับสิบห้าได้เลยนะครับโอเค ยากไหม ไม่ยากอ่ะคราวนี้บวกทำเยอะแล้ว ครูจะทำลบบ้างดีกว่าทำลบบ้างทำลบบ้างอ่ะมา ทำลบบ้างเนาะอ่ะทำข้อไหนดีทำลบ ข้อห้าแล้วกันนะข้อห้าแล้วกันเนาะข้อห้าแล้วกันอ่ะเราข้อห้าแล้วกัน ข้อห้านะเอาโทษทีครับ <coughs> ข้อห้านะครับ สิบเอ็ดส่วนสิบ ลบเศษสามส่วนสี่ครูยังไม่เคยทำลบให้ดูเลยเนาะโอเคมาดูกัน สิบเอ็ดส่วนสิบกับเศษสามส่วนสี่บ้าง อันดับแรกสังเกตก่อนว่าส่วนเท่ากันไหมลูก ส่วนไม่เท่ากันนะครับก็หาอะไรก่อน หา คอรนอเห็นไหมครับหาคอรนอของใครครับ ของสิบกับ สี่คือ เอาเร็วหาสิสิบกับสี่คอนอคืออะไรเร็ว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 อ่ะสรุปอ่ะ ลองทำให้ดูกันนะเผื่อคนลืมสิบกับสี่เอาตั้งหารสั้นลูก ใช่ไหมสองหารใช่ไหมครับอ่ะสองคูณอะไรได้สิบครับสองห้าสิบสองคูณอะไรได้สี่ครับสองสองสี่ห้ากับสองมีอะไรหารอีกไหม ไม่มีแล้วตอบเป็นตัว L นะครับตอบเป็นตัว L ตัว L มาทำอะไรกัน มาคูณกันใช่ไหมลูกอ่ะคูณกันเท่าไหร่ครับสองคูณห้าได้สิบ สิบคูณสองเป็นยี่สิบหมายความว่าคอรนอข้อนี้คือยี่สิบ เขียนอะไรลูกอ่ะโอเค เพราะนั้นคอรนอข้อนี้คือยี่สิบนักเรียน ยี่สิบหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณต้องทำอะไรลูกนักเรียนต้องทำสิบให้กลายเป็นยี่สิบต้องทำสี่ให้กลายเป็นยี่สิบไม่ยากนะครับอ่ะคราวนี้ลองทำดูจากโจทย์ก็เขียนเลยครับสิบเอ็ดส่วนสิบลบด้วยเศษสามส่วนสี่โอเคไหมเท่ากับมาใส่วงเล็บมันสองอันก่อนรอไว้ก่อนเลยเครื่องหมายลบใช่ไหมครับอ่าวงเล็บให้มันอีก สองอัน ต่อมาทำไงต่อครับนักเรียนเขียนโจทย์เนาะเอาเขียนโจทย์กลายเป็นสิบเอ็ดส่วนสิบ สามส่วนสี่ต่อมาสิบคูณอะไรให้กลายเป็นยี่สิบนักเรียน สิบคูณอะไรยี่สิบ สิบ สองเป็นยี่สิบนะครับก็คูณทั้งเศษและส่วนเข้าไปโอเค คราวนี้จากสี่บ้างสี่ทำยังไงให้กลายเป็นยี่สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบก็ต้องคูณทั้งเศษและ ส่วนโอเคไหมครับโอเค ต่อมา ทำในวงเล็บแรกก่อนลูกสิบเอ็ดคูณสองกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ สอง สิบคูณสองกลายเป็นยี่สิบลบกับอีกสามคูณห้ากลายเป็นสิบห้าวงเล็บที่สองนะ สี่คูณห้ากลายเป็นยี่สิบเห็นไหมลูกสังเกตอะไรอีกไหมครับ สังเกตอะไรอีกไหมสังเกตว่าส่วนเท่ากันแล้วเราก็เอาตัวส่วนบวกลบได้ปกติใช่ไหมครับอ่าโอเคก็กลายเป็นยี่สิบสองลบสิบห้าส่วนด้วยยี่สิบ นะครับเขียนส่วนรวมมาเลยเนาะก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสองลบสิบห้าได้เท่าไหร่เนาะยี่สิบสองลบสิบห้าได้เท่าไหร่เนาะ ตึ๊ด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 ได้เจ็ด เจ็ดส่วนยี่สิบ เจ็ดส่วนยี่สิบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำยังครับมีอะไรหารได้ไหมหารทั้งคู่ได้ไหม หารเจ็ดกับยี่สิบได้ไหมไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบก็คือเจ็ดส่วนยี่สิบ โอเคไหม ทำข้อนี้ไปแล้วข้อหนึ่งก็ห้าไปแล้วทำอีกไหมอ่ะ ไม่ต้องแล้วนะครับเชื่อว่าหลายคนทำได้แล้วนะครับเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คืออะไรลูกสิ่งที่สำคัญของเรื่องนี้คือ นักเรียนหาคอรนอให้เป็นนะครับแล้วก็คูณที่ถูกต้องนะครับโอเคนี่คือหัวใจของเรื่องนี้แหละนะครับ ก็เท่านี้ก็มีแค่นี้นะครับอยากให้นักเรียนต้องคนนะครับตั้งใจฟังตั้งใจเรียนตั้งใจฝึกฝนนะ แบบฝึกหัดในหนังสือก็ลองทำเล่นๆดูก็ได้ครับ เพราะหลักการเนี่ยมันเหมือนกันหมดนะครับถ้าส่วนเท่ากันก็บวกลบปกติถ้าส่วนไม่เท่ากันคุณก็ทำส่วนเท่ากันก่อนในการหาคอรนอของตัวส่วน พอหาคอรนอของตัวส่วนได้เสร็จแล้วไงต่อครับเรามีหน้าที่ทำเศษส่วนเนี่ยให้เท่ากับคอรนอที่เราหาได้ พอเราหาได้ปบเสร็จปุ๊บโดยวิธีการคูณใช่ไหมลูกส่วนมันจะเท่ากันอัตโนมัติเองนะครับพอส่วนเท่ากันอัตโนมัติปุ๊บ หนูก็ทำไมครับก็บวกลบเลขปกติ บวกลบเศษส่วนปกติเลยในกรณีที่หนึ่งใช่ไหมครับที่ส่วนเท่ากัน แค่นั้นเองลูกไม่มีอะไรยากนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะนักเรียนนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของครูด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูนะครับก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ฝ่าวิกฤตเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับนักเรียนหวังว่าเราจะได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย